โย่สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็แคะหูแบบ ไร้สาระแต่มีขี้หูนิดๆนะครับ อันนี้เป็นคุณลูกค้าขาประจำเป็นผู้หญิงครับ เต็งเต็งเต็งเราก็จะไปอยู่ในคลิปไร้สาระนะครับมีขี้หูเล็กน้อย ไม่ได้ยากอะไร อ๋อตรงปลายคงเห็นแล้วตรงนี้ เขี่ย ออกแล้วนิดนึง ออกนิดนึง ก็รูหูจะใหญ่กว่าคุณผู้หญิงคนก่อนมากเลย กว้างขวางดูแลสบายครับตอนนี้ที่ผมทำอยู่ก็คือแค่เกาขุยๆออก ส่วนด้านในที่ผมเห็นสะเก็ดอยู่2สะเก็ดนั่นเดี๋ยวผมจะไปใช้อันบางๆแคะ เดี๋ยวผมแคะให้ดูก่อนเดี๋ยวลืม ตรงนี้ที่เป็นสะเก็ดก็เราจะเอาออกปุ๊บออกแล้วปุ๊บออก ออกแซะละงัดแซะละงัดแซะละงัด แซะละงัดเห็นไหมเห็นกันไหม น่าจะเห็นนะ เห็นอยู่มั้งเดี๋ยวก่อนนะปรับไฟแป๊บหนึ่ง ไฟลงมาแล้วตอนนี้น่าจะเห็นละ ตรงนี้ครับที่ผมบอกให้เราแซะแล้วงัดแซะแล้วงัดแซะแล้วงัด น้ำหนักต้องเบามือนะครับใช้แนบไปกับหูแล้วก็แซะ ตอนนี้ ลูกค้าก็จะรู้แล้วว่าตอนแรงที่มันงัดและดึงออก จะลั่นหูเลยนะครับ โอ้ยแน่นมาก เห็นไหมเห็นกันแล้วใช่ไหม พอถึงตรงนี้เราก็ใช้อันเล็กเพราะว่ามันอยู่ใกล้แก้วหูครับ เราจะใช้อันเล็กลงเพื่อ ที่อยากจะให้มันดึงออกทีเดียวโอเค ตอนนี้ผมจะใช้ครีมดึงออก ขอมุมกล้องไม่บังนะครับโอเคมุมกล้องไม่บัง โย่นี่ไงออกมาแล้ว อ่ะตัวเองดู สบายเลยใช่ไหม โอ้โห ส่วนด้านในที่เป็นไอ้สะเก็ดเล็กสะเก็ดน้อยนั่นเดี๋ยวเราค่อย ใช้ไอ้น้ำยาละลายขี้หูไปเขาก็จะเอาออกได้นะครับอันที่ติดกับไอ้นี่โอ้เนี่ยนี่นิดเดียวนิดเดียวเงี้ย เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ใช้น้ำยาละลายขี้หูได้ครับอุ้ยตายไปโดนขอบหูทีนึงขอโทษขอโทษ ประมาทไปนิดหนึ่ง ดูตรงอื่นแล้วไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะใช้ น้ำยาล้างแล้วก็ไปเกาให้น้องเล่นๆ เป็นไงเธอตอนมันออกนี่เธอโล่งไปเลยใช่ไหม
โล่งมาก
<laughs> ใช่ไหมจริงๆมันไม่ใช่ใหญ่นะแต่มันไปกดแล้วตัวเองรู้สึกมันหน่วงหน่วงเหรอ
ค่ะ
ที่มาแคะนี่เพราะว่าสามีบอกให้มาเพราะสามีเห็นหรือว่าตัวเองรู้สึกรำคาญ
รำคาญ
อ๋อเข้าใจแล้ว เขาก็ไม่เคยรู้สึกแบบนั้นหรอกเพราะว่าไอ้มีขี้หูไปกดทับหน่วงๆเนี่ยแต่ว่าพฤติกรรมอ๋อใช่ใช่พฤติกรรมเดิมที่เขาเคยบอกตัวเองอะตอนที่ตัวเองใช้ cotton bud อะนั้นก็ตัวเองก็ไปซื้อ cotton bud ให้มันเล็กลงเดี๋ยวเอาแบบของเด็กอะ ถ้าเธอเอาพอดีหูแบบเนี้ยมันก็จะไปอัดอยู่ตรงรูไอ้ตรงมุมเมื่อกี้นึกออกไหม
ค่ะ
2-3 ครั้งแล้วนะเขาเอาไอ้ตรงมุมนี้ของตัวเองออกอะตัวเองเคยสังเกตไหม
ค่ะ
ส่วนนะเขาจำแม่นเฮ้ยวันหลังเขาทำบันทึกดีกว่าว่าพอใครมาปุ๊บเขาก็จะดูว่าตำแหน่งขี้หูอยู่ตรงไหนนึกออกไหม พอถึงเวลาฉันก็แซะง่ายอ่ะ แต่จริงก็ไม่หรอกเพราะว่าพอถึงเวลาฉันเอาตรงเนี้ยเกาเกาเกาฉันก็รู้ว่ามันมีขี้หูไง เพราะว่าถ้าเธอไปที่อื่นเขาก็เกาเกาเกาเขาไม่รู้หรอกว่า ไอ้ปลายตรงเนี้ยมันสะดุดอะไรแล้วมีขี้หูหรือเปล่าเธอนึกออกใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก่อนเธอเคยไปแคะที่อื่นหรือเปล่า
ไม่เคย
นั่นไงจบเลยไม่มีข้อเปรียบเทียบต้องถามแฟนเธอแฟนเธอมันเคยไปแคะมันถึงรู้ว่าแตกต่างกันยังไง ฉันอาจจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ได้ที่ทำเล่นอย่างเงี้ย ฉันชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะไม่รู้มีลิขสิทธิ์ป่ะแต่เปิดไปละ ฟังแล้วแบบเศร้าๆเหงาๆแล้วก็ เหมือนมีความสุขเหมือนไม่มีความสุขไงก็ไม่รู้อะ ตอนที่เกาแบบเนี้ยตอนที่มีน้ำยากับไม่มีน้ำยา มันฟินไปคนละแบบหรือเปล่า
ใช่แล้วค่ะ
แล้วตัวเองอธิบายได้มันแตกต่างกันยังไง
มันบอกไม่ถูก
เหรอ
แต่มีน้ำยามันก็ มันจะไปอีกแบบนึงอะ
อ๋อเหรอ ตอนนี้ขอถามก่อนตอนที่ตัวเองมาแคะทีแรกตัวเองกลัวไหม
กลัวเจ็บ
กลัวเจ็บแต่ตอนนี้ตัวเองปกติมากเลยชิว
<laughs> พี่มือเบา
ๆใช่นี่เขามีอยู่คนไอ้ที่เขาเรียกอะไรนะไอ้สาวเจียงไฮ้รูเล็กกันนะที่เขาตั้งคลิปชื่อคลิปเขายังขำมันไม่หายเลย พอมันแคะนะเธอรู้ไหมมันทำอะไรมันกั้นหายใจไว้ฉันก็เลยบอกว่าหายใจมั่งก็ได้อะ เพราะมันกลัวไงตอนที่มันไปใกล้ขอบแก้วหูใช่ไหม ตอนนี้เราที่ปลายสำลีเราไปที่ขอบแก้วหูแล้วนะครับ แซงแซงแซง อ้าวไอ้วอฟกังไม่ได้โทรมาเลย เฮ้ยมันจะนั่งข้างนอกนั่งข้างในวะเนี่ย ให้แม่งนั่งนอกก่อนไหม เดี๋ยวเขาไปคุยกับเพื่อนกัน เธอขยับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ You want sit
No, no, can hear.
โอเค
Can hear.
โอเค sit here
ไม่มีปัญหา
โอเค thank you <laughs> Wait moment I video
Yeah. Yes.
two cleaning
Yeah. Okay.
โอเค thank you พูดกันแบบงงๆมากครับเพราะเพื่อนผมเป็นเยอรมันส่วนผมพูดภาษาอังกฤษพลอตพลัด <laughs> Next month น่ะเชียงรายยูไนเต็ด go to this อุซเบกิสถานนะฟุตบอล ACL
Yeah. Yeah, I look in Facebook.
This สโมสร this team South Korea
Yeah.
แดกู
Mm.
number 3 in Korea.
When start new season?
Yeah.
Summertime, in August, June, August. New football here, Shanghai.
เชียงราย go
Yeah, I understand.
on.
I understand. Aber when start new season?
Yeah.
You understand?
14วันมั้งไปโดนกักตัว เดี๋ยวนะ14วัน14 14ว่าอะไรวะ
I don't know.
10 11 12ฮะ
ไม่รู้ ไม่รู้ huh?
14 day go to
Ja,
in Uzbek.
ja, aber not Thai League.
Yeah. Thai League อ๋อ Thai League start I don't know.
Ah, ไม่รู้
ไม่รู้
Okay.
อือฮึ
Bundesliga finished yesterday.
อ๋อ
Last game.
I tomorrow I see this the new Bayern Munich champion.
Ja, Freiburg number 10.
Yeah. Borussia Dortmund number 2
Number 3.
3
Leipzig number 2.
อ๋อ Leipzig
Dortmund number 3.
อือฮึ
ข้างขวามีสิวขึ้นเลย
ข้างขวามีสิวขึ้น สิวขึ้นในหู
อ่ะ
เอ๊ะตอนนั้นเราแคะออกใช่ไหม
ไม่ใช่ มันขึ้นขอบนอก
อ๋อคนละคนนี่หว่าเราก็นึกว่าอ๋อไอ้คนนั้นไม่ได้บันทึกเราแคะกันรอบนอกไอ้ผู้หญิงนั่นน่ะแค่หัวสิวรอบนอกวันนั้นไม่ได้บันทึกอ่ะ โคตรน่าเสียดายเลยเราน่าจะแคะและประจานมัน <laughs> แต่เราสอนเทคนิคให้ผัวมันไปบีบให้ละตอนนี้นั่น แล้วผัวมันก็จะ เมียมันก็จะถามแล้วถ้าแฟนทำจะเจ็บไหมบอกไม่เจ็บหรอก หมายถึงไม่เจ็บเลยไม่มันไอคนบีบมันไม่เจ็บหรอกแกเจ็บ <laughs> อีน้องรูหูเล็กนั่นน่ะ เรียกมันอีน้องรูเล็กโคตรขำเลยโอ้ยถ้าเกิดสนิทกว่านั้นเราจะเอาใส่มุกฮากว่ามันแล้ว มันเพิ่งมาครั้งแรกเราปล่อยมันไปก่อน <laughs> ใช่ไหมเราอย่าเพิ่งปล่อยมุกเยอะเดี๋ยวมันจะไม่กล้ามา โย่ตอนนี้เริ่มปลายสำลีเราก็ไปอยู่ที่ขอบแก้วหู ตอนนี้จะมันและฟินโคตรอ่ะ เสร็จแล้วก็มาที่ตรงกลางแล้วก็ปลายออกตอนนี้ไม่มีอะไรละเดี๋ยวขออีกทีนึง ก็ปลายสำลีเนี่ยเราจะทำอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ไอ้ช่วงปลายเนี่ยเราจะให้มันพลิ้วเป็นแบบ อย่างน้อย1 เซนเลยเนี่ยที่ปลายมันเนี้ยแล้วอัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยยังไงก็ไม่เจ็บครับเพราะว่ามันเป็นแห้งละไม่ใช่ตอนเป็นน้ำนะนี่มันตอนแห้งยังไงก็ไม่เจ็บครับ แล้วก็อัดเข้าไป ปลายเน้นๆโอเค โย เป็นไงฟินใช่ไหม
ใช่
จบเดี๋ยวเราไปดูข้างนู้นกันดีกว่า โย่เรากลับมากันอีกข้างครับข้างนี้น้องมีสิวอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวสิวตรงนี้ผมจะรอดูก่อนเพราะว่า โอ้ไม่ต้องรอแล้วผม เอาสะเก็ดมันออกละเพราะว่านี่มันเหมือนรอยแห้งแล้วเพิ่งแคะมาอย่างน้อย3 วัน เสร็จเดี๋ยวผมจะหนีบให้เจ้าหล่อนดู ไม่มีหัวสิว มันก็ยังไม่แห้งดีครับแต่หัวสิวที่เป็นข้างในมันแห้งเดี๋ยวน้องไปใส่ยาวเองก็ได้ แต่ไม่น่าจะมีเลือดนะครับ นี่ไง
โอ้
เนี่ยครับ หัวค้างอยู่นิดเดียวเองมั้ง เดี๋ยวค่อยบีบออก ตอนนี้เราจะมาเกาผมด้านในแล้วนะเอ้ยหูไม่ใช่เกาผมพูดผิดเลยมั่วละกู ตอนนี้เราก็ดูแล้วเราใช้วิธีดันแล้วแซะเข้าไปนะครับให้ผงมันออกหมดก่อนแล้วเราค่อยเขี่ยออกมา จากด้านนอกไปถึงตรงกลางหูนะครับเราก็ใช้น้ำหนักของเครื่องมือ ดัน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 เข้าไป ตอนนี้เราจะเริ่มขูดมันออกมาแล้วนะครับหลังจากที่เราแซะไปโดยรอบแล้ว ตอนขูดเราก็ลูดมาเบาๆด้วยน้ำหนักมือครับ โอ้ไม่ใช่น้ำหนักมือน้ำหนักของเครื่องมือ ตอนนี้ผมกำลังมองไปที่มุมที่ มันมี ใช่ไหมวะ เดี๋ยวผมจะลองใช้อันเล็กนะครับไม่รู้ว่าใช่ขี้หูไหมเพราะว่ามันสะดุดนิดนึง หวังว่ามันจะไม่แน่นแบบข้างนู้น อ๋อช้าช้า ช้าช้า ช้าช้า ก็เป็นขี้หูเล็กนิดนึงครับ น้องมีไอครับแต่ผมก็ไม่สนเพราะว่าผมไม่ได้ไอด้วย แอล ไม่ให้กำลังใจคนไอเลยออก ผมต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่ามันใกล้แก้วหูแล้วก็มันเล็กมาก น้องเริ่มรู้สึกแล้วครับถูกโยกไปละ ดูเหมือนแค่ยากแล้วผมจะต้องใช้ปลายไอ้นี่หนีบละ มุมกล้องจะบังไหม โย ออกมาแล้วเป็นไงโล่งไหม
โอ้
เหลืออีกนิดนึงตอนนี้ผมจะใช้วิธีเอาตัวนี้ ไปแนบแล้วสะกิดออกมาให้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นรอยต่อเนื่องจากอีกอันเดิมเนี่ยแหละครับ ผมเปิดหน้าได้แล้ว โอ้ยตายแล้วเสียงดังมาก ผมไม่รู้สึกหรอกแต่ผมคิดว่าน่าจะใช่เสียงดังมากเลยใช่ไหม
นั่นค่ะ
ดูตรงนี้เห็นแล้วคนข้างนอกเห็นแล้วนี่ไง
โอ้
มันใกล้ขอบแก้วหูมากครับคราวนี้จะต้องระวังนิดนึง
ข้างซ้ายข้างขวาเยอะกว่า
ข้างนู้นน่ะแผ่นใหญ่กว่า
อ๋อ
แต่ข้างนี้จะแคะยากกว่าเพราะว่า ข้างนู้นน่ะมันไม่ขาดไง ไอ้ข้างนี้มันดันขาดตอนน่ะ โอเค ก็ผมก็จะไปโยกเขาด้วยอันนี้นะครับ ตอนนี้มันหลุดหมดแล้วผมแค่หามุมที่จะ โยกไปโยกมาแล้วให้มันหลุดเองแล้วก็เอาครีมคีบออกมา แต่น้องอะรู้สึกแล้วว่ามันหลุดแต่ผมยังหามุม โชคดีครับเขี่ยวมาเองเลย ตัวเองรู้สึกแล้วใช่ไหมมันหลุดแล้วใช่ไหมโล่งแล้วใช่ไหมงั้นไง อันนี้เขาเรียกว่าโคตรฟุก ไม่มีอะไรเลยฟุกอย่างเดียว ไม่ได้เรื่องความเก่งเลยฟุกล้วนๆครับตอนนี้ดูมุมนี้ว่ามีกันไหม มุมข้างบนเหมือนมีนิดนึงครับไม่นิดแต่ว่าเยอะว่ะ เอ้าข้างนี้กลายเป็นว่าเยอะกว่าข้างนู้นอีกอะ มุมกล้องเห็นไหมเนี่ย มุมนี้เพียบเลยครับ
ตรงนั้นนะคะ โคตรเยอะ
ออกมาแล้วครับ ตอนนี้ผมจะดึงให้มันไม่ขาดตอนนะครับ มันจะได้ไม่ต้องงานงอก น้องไม่เจ็บผมก็ไม่เจ็บชึบนี่ไงครับ มุมที่น้องบอกว่าโคตรเยอะอาจจะดู
โอ้
กินไหม
ไม่
<laughs> ไม่กินเธอ <laughs> you want eating you are he she <laughs> eating eating มัมมัม <laughs> ตอนนี้ผมใส่น้ำยาล้างขี้หูไปเดี๋ยวผมจะเกาเล่นๆแล้วนะครับ จริงๆก็เรียกว่าเกาเล่นก็ได้แล้วก็เการอเวลาที่มันทำละลายก็ได้ 2-3 นาทีครับ จริงๆ1 นาทีมันก็ละลายแล้วแต่เพื่อความชัวร์ 2-3 นาทีก็ว่าไปเหอะ นี่ไงทึบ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  เซ อบอุ่นใจ โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวสักวันผมจะเปิดเพลง Canon Rock แล้วฟังเสียงกลองตุบตุบตุบ โคตรมันนะผมมานั่งฟังอยู่ 2-3 วันนี้ไม่รู้อยู่ๆว่ากลับมาบ้าฟังเพลงเพลงเนี่ย ผมว่าจะถ่ายวิธีทำอีกังหันลมอ่ะพอผมประดิษฐ์แบบขาวดำมาแบบโอ้ผมชอบ ประดิษฐ์เองผมยังชอบเองเลยอ่ะมันสวย ไม่รู้คนอื่นจะสวยแบบผมไหม เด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  ตอนนี้ผมจะเริ่มใช้สำลีที่จะไปที่ขอบแก้วหูแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวก่อนนะต้องเอาผมแอบก่อนเดี๋ยววันนั้นก็พันผมผู้หญิงไปรอบนึงละ เขาร้องโอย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 ผมก็เอ๊ะ เราก็ไม่ได้ทำแรงนี่หว่าเอาเป็นว่าผมแม่งดึง สึบ ตอนนี้ไปถึงขอบแก้วหูแล้ว โอ้ขี้หูติดออกมาแล้วแม่นิดนึง มาเคาะสึบ ตรงจุดนี้ที่ตัวเองคันน่ะเห็นไหมรู้สึกออกแล้วใช่ไหมไอ้ตรงนี้ที่ว่าพอสะกิดโดนแล้วมัน ยังไม่ทันครีมคีบมันก็หลุดมาตัวเองก็เลยโล่งเลยใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละที่เขาบอกว่าฟุกอะ บางครั้งมันก็มีบ้างครับไม่ต้องใช้ฝีมือเลยฟุกล้วนๆ พอครั้งแรกคิดว่างานจะงอกดันไม่งอก ไอ้จุดที่คิดว่าจะยากก็ดันง่ายไอ้จุดที่คิดว่าจะง่ายก็ดันง่ายกว่าเดิมอีก โดยเฉพาะไอ้ตอนดึงชิ้นใหญ่ออกมานี่เห็นไหมเนี่ยมันจะมีอ้าวไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นเศษๆอ๋ออยู่นี่ ตอนนี้เราก็ยังใช้อันเดิมอยู่นะครับเพราะว่าผมจะเอาน้ำยาเนี่ยไปละลายให้ทั่วแล้วก็ผมก็เน้นไปที่ขอบแก้วหูแล้วก็ ตรงกลางแล้วก็ตรงข้างนอก ส่วนไอ้ตรงนี้อ๋อตรงนี้ที่เป็นแผลนี่ผมเอาไปแปะเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะคืนความชุ่มชื้นและลดอาการระคายเคืองไอ้ตรงที่หัวสิวน้องได้ แต่ไม่ต้องไปดูหัวสิวน้องแล้วครับ <laughs> เพราะมันเป็นสะเก็ดแผล สึบ ตอนนี้ปลายสำลีถึงขอบแก้วหูแล้ว แล้วเราก็มาเน้นที่ตรงกลางพอเราจับขมวดปมแล้วเราเน้นที่ตรงกลางแล้วก็มาเน้นข้างนอก เสร็จแล้วก็เน้นรอบนอก ตรงนี้ที่เป็นเนี่ยมันเป็นสิวหินนะครับไม่เกี่ยว เราจะไม่ไปยุ่งกับมัน ตอนนี้เรา เริ่มจะเน้นที่ขอบแก้วหูแล้วนะครับเราจะทำปลายเล็กเลี่ยมเสี้ยมไปอีกนิดนึง โย ตอนนี้เราจะไม่แทงลึกนะครับเพราะว่ามันยังมีความชื้นอยู่ไม่งั้นเดี๋ยวมัน หูมันจะอักเสบได้ ใช่ไหม ใช่ไหม โย ขออีกรอบหนึ่ง เราก็จะเน้นที่ปลายๆเลยตอนนี้เราไม่ต้องกลัวมันจะเจ็บแล้วนะครับเพราะว่าปลายมันแห้งละ ที่ขอบแก้วหูก็แห้งเราก็ทำให้มันยาวอย่างน้อยก็มีช่อง1 เซนเนี่ยนะครับที่เราจะ อัดแล้วก็ เต็มที่กับชีวิต ไม่ต้องกลัวครับ น้องไม่เจ็บ เราก็ไม่เจ็บน้องเจ็บเราก็ไม่เจ็บ <laughs> พูดเหมือนให้กำลังใจเลย สุดท้ายเราก็ไม่เจ็บ ต้องมาต่อกันคลิปที่3นะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายไปแล้วพูดแล้วผมตกใจนะแบตมันหมดนะครับ เพราะผมไม่คิดว่ามันจะหมดแต่มันก็หมดไปละตอนนี้เราก็เลยมาต่อนี่เดี๋ยว จริงๆอ่ะครั้งเมื่อกี้เราจะพูดว่า ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งติดตามกันเลยครับโอ้ยเดี๋ยวก่อน เลยไม่เป็นอย่างที่คิดเลยมั่ว ไม่ได้คิดมาก่อนเรื่องแบตเตอรี่หมด โอเคไม่น่ามีปัญหาละจบป่ะเดี๋ยวเราแคะหูสามีนางต่อ เตงพอแล้วนะ โล่งหมด จบหมดเวรหมดกรรมกันละคนนี้